สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะพูดนะครับว่าเวลาให้เราอัดเพลง cover นะครับเรามีความจำเป็นที่ต้องใช้หูฟังแบบ close หรือเปล่านะครับเราก็ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าหูฟังมีทั้งหมด 3 ประเภทนะครับหนึ่งนะครับก็คือแบบ close นะครับก็คือแบบที่เห็นไหมครับว่าเฮ้ยมันจะไม่มีช่องของอากาศอะไรออกมาเลยนะครับกับแบบที่2นะครับก็คือแบบ open นะครับคือตรงเนี้ยเขาจะมีช่องตารางตารางนะครับว่าเวลาที่เราใส่ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเสียงนะครับมันก็จะมีการออกมาได้นะครับตามนี้และอย่างที่3นะครับอย่างสุดท้ายที่พี่อันใส่อยู่ตอนนี้ก็คือแบบ semi นะครับก็คือมีเป็นแบบที่ว่าเฮ้ยมีการครอบครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีรูอากาศปล่อยออกมานะครับซึ่งถ้าเกิดคุณใช้ในงานสตูดิโอแบบหลักๆนะครับซึ่งเป็นมืออาชีพจริงๆอ่ะ คุณต้องใช้แบบ close ครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้แบบ semi แบบของพี่อั้นนะครับหรือว่าคุณจะใช้เป็นแบบของ open เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือว่าเฮ้ยไอ้ช่องเนี้ยนอกจากจะเป็นรูระบายอากาศแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือเฮ้ยมันจะมีเสียงเบาๆออกมานะครับนิดนึงนะครับเวลาที่คุณเปิดดังๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่าเวลาที่เขาอัดกันแบบมืออาชีพจริงๆอ่ะทุกคนใช้แบบ close หมดนะจะไม่มีใครใช้แบบ semi นะครับหรือว่าใช้แบบ open แต่ถ้าคุณทำเองง่ายๆเงี้ยที่บ้านเงี้ยอย่างของพี่อันทำเองง่ายๆนะครับ พี่อันใช้อะไรก็ได้ พี่อันก็ยังใช้ semi นะครับในการอัด cover อยู่นะครับเพียงแต่ว่าคุณอย่าเปิดดังมากจนถึงขนาดที่ว่ามีเสียงออกมานะครับก็พูดง่ายๆคือว่าคุณตั้งประมาณสัก 60-70% อ่ะเสียงจะไม่ออกแต่ถ้าเกิดคุณตั้งไว้ 80% เนี่ยเสียงมันจะออกเบาๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราอัดกันแบบง่ายๆที่บ้านไงพูดตรงครับมันไม่เห็นนะครับเพราะเวลาที่เราร้องไปเนี่ยเสียงมันกลบหมดไงแต่ในสตูดิโอมืออาชีพนะครับไอ้เล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาเก็บรายละเอียดนะครับก็ออกไม่ได้ดังนั้นเขามีความจำเป็นที่จะต้องใช้แบบ close ครับแต่ว่าถ้าเกิดเราบ้านๆเนี่ยคุณจะใช้แบบอะไร นะครับแบบ open ก็ได้นะครับให้เสียงออกมาเยอะหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่า open มันก็แบบว่าทำให้มิติเสียงมีความกว้างขึ้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นมืออาชีพจริงๆอ่ะเวลาอัดเขาใช้แบบ close แต่ว่าถ้าเกิดเราทำบ้านๆธรรมดาธรรมดาของเราอ่ะเฮ้ยอัดง่ายๆครับ แบบ semi หรือ open หรือแบบ close ก็ได้ครับขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนครับโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ